เล่นเกม chicken gun ครับ แหลมคม แกล้งเพื่อน แกล้งเพื่อนผู้หญิงสาวสวย เอา เอา ลอก ล่อ ล่อเนี่ย <gasps> หลุดเลยอ่ะ เอา ติด เอา บ้านใครอ่ะ บ้านใครลอยอยู่บนฟ้า เดี๋ยวมาตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวมันล้ม อะไรอ่ะ กีตาร์ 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 เราจะไม่เรียกกีตาร์กันแล้วนะ เราจะเรียกว่าเบต้า เราจะเรียกว่าเบต้ากัน แกล้งเรา แกล้งเราเหลือสองล้อ เราเหลือ อี แกล้งเราใช่ไหม นี่แน่ อู้ ระเบิด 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 นี่ นี่อะไร ร้องไห้ทำไม เดี๋ยวจะแกล้งเขาทุกวัน ก่อน โอ้ จักรยานเราหายไปไหนอะ จักรยาน เสกไม่ได้แน่เลยครับ นะครับ เราจะทำห้องน้ำของเรา เราดูดิครับ ดูสิครับ ห้องน้ำเรา ดูนะ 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 มันจะสวยขนาดไหน ไหน อันนี้เราจะทำบ้านแทนดีกว่า ดีกว่า เดี๋ยวเราจะทำ อันนี้เป็นห้องนะ ห้องหลายอย่าง ข้างนอกอย่างเดียว เราออกไปไหนก็ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะสร้าง ตรงนี้ติด ติด ติดเลยนะ ไม่มีหลังคาเราก็ใส่นี้ โยนระเบิดใส่เลยนะครับ นะเพื่อนแกล้ง อารมณ์ไม่ดีอยู่ เนี่ย โอเค อันนี้อะไรอ่ะ เออ ทำเพิ่มเหรอ โอเค เนี่ยแหละ แล้วก็เอาประตูบ้าง บ้าง อันเนี้ยเนี่ย เราทำปิดไว้ เราอยากอยู่คนเดียว เดี๋ยว อันนี้จะเป็นห้องครัวนะครับ นี่นะครับ ห้องครัว มีของกินวางอยู่บนโต๊ะด้วยนะครับ น้ำอยู่ข้างนอก ไม่เป็นไร น้ำอยู่ข้างนอกอีก โอเค นี่ไง เข้ามาเลย เข้ามาเลย เปิดต้อนรับเพื่อนเข้ามาในบ้านเนาะ บ้านสักหน่อย เพื่อนหลายคน เอาประตูเราหายไปไหนอะ ไม่เป็นไร เพื่อนมาแล้ว เดี๋ยวเราทำลายเข้าของ ประตูไม่มี เดี๋ยวเราเอาของ เอาไปน้ำร้อน <laughs> น้ำร้อนหลุดลวกเลย บาลาบาลา <laughs> หลุดเลย บาลาบาลา เออ เอาบ้านหลุดแล้ว บ้านหลุดแล้ว บ้านหลุดแล้วเราก็ทำลายบ้าง บาลาบาลา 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 หลุดเลยประตู นี่แน่ แน่ นี่แน่ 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 เล่น และอยากเล่นนะ โอเค ชีวิตลำบาก บากในการหาให้เงินให้รวยๆ รวยๆ โอ้ สวนไร่เหรอ เพแตกเนี่ยเหรอ แน่เลยครับ มีอะไรซ่อนอยู่ข้างในอะ ไหนอะ โอเค ไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไร อะไร โอเค โอเค หมีน้อย หมีน้อยทั้งหลายอย่าซนนะ นะ โอเค ทำบ้านพังดีกว่า ยักษ์ร้าย <laughs> ยักษ์ร้าย นี่แน่ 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 <laughs> เน่ ฉันเป็นยักษ์ร้าย เป็นยักษ์ ยักษ์ร้าย วันนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคนนะครับ ขอตัวไปเล่นกับเพื่อนก่อนนะครับ